คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
อำเภอเนินมะปราง โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอและองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นหน่วยงานหลักร่วมกันจัดตั้งกองทุนหมู่บ้านขึ้น ในปีพุทธศักราช 2544 อำเภอเนินมะปรางได้รับการจัดสรรเงินกองทุนหมู่บ้าน หมู่ละ 1 ล้านบาท จำนวน 77 กองทุน และในปีพ.ศ. 2556 ได้รับเงินจัดสรรเพิ่มทุนระยะที่ 3 อีกหมู่บ้านละ 1 ล้านบาท ผลการดำเนินงานในรอบปี พ.ศ. 2557 กองทุนหมู่บ้านดีเด่น ประจำปี พ.ศ. 2557 ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านคลองตะเคียน ตำบลวังยาง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ หมู่ที่ 3 บ้านผาลังหมี ตำบลไทรย้อย รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ หมู่ที่ 8 บ้านดงงูใหม่ ตำบลเนินมะปราง หมู่ที่ 5 บ้านปลวกง่าม ตำบลชมพู ครัวเรือนดีเด่นประจำปี พ.ศ. 2557 1. นายอุ่นแก่งเจ็ด อายุ 55 ปี บ้านดงงูใหม่ หมู่ 8 ตำบลเนินมะปราง ได้กู้ยืมเงินไป 40,000 บาท เพื่อลงทุนทำสวนมะม่วง 35 ไร่ และทำนา 80 ไร่ รายได้ต่อปีประมาณ 1,200,000 บาท และยังทำอาชีพเสริมในเวลาที่มะม่วงออกผล ก็จะเป็นนายหน้าหามะม่วงให้แม่ค้า ในช่วงที่หมดมะม่วง ก็จะรับแต่งกิ่ง หาคนงานไปแต่งกิ่งมะม่วงด้วย 2. นางเพ็ญศรี อนันต์วัฒนาสกุล อายุ 47 ปี บ้านซุ้มขี้เหล็ก หมู่ 4 ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ได้กู้ยืมเงินไป 40,000 บาท เพื่อลงทุนซื้ออุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ และจานดาวเทียม ปัจจุบันรายได้จากการซ่อมและจำหน่ายโทรศัพท์ รวมถึงจำหน่ายติดตั้งจานดาวเทียม รับตัดชุดสตรี เดือนละประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาท 3. นางจันจิลาใบบัว อายุ 32 ปี บ้านทุ่งยาว หมู่ 1 ตำบลวังโพรง ได้กู้ยืมเงินไป 20,000 บาท เพื่อลงทุนหมุนเวียนทำสวนผัก 1 ไร่ 2 งาน และทำนา 10 ไร่ รายได้จากการขายผักประมาณ 20,000 บาทต่อเดือน หรือ 200,000 กว่าบาทต่อปี 4. นายสาย ทองโสภา อายุ 74 ปี บ้านน้ำปาด หมู่ 2 ตำบลชมพู ได้กู้ยืมเงินไปลงทุนทำธุรกิจ ขายวัสดุก่อสร้าง หล่อเสา อิฐบล็อก อิฐแดง ขายทราย ปูน เหล็กเส้น รายได้ประมาณ 10,000 บาทต่อเดือน 5. นายนา อุอาจ อายุ 48 ปี หมู่ 7 ตำบลวังยาง ได้กู้ยืมเงินไป 30,000 บาท เพื่อลงทุนทำสวน 5 ไร่ และเลี้ยงกบในวงบ่อซีเมนต์ รายได้จากการขายกบจะได้กิโลละ 100 บาท รายได้ต่อปีประมาณ 40,000 บาท 6. นางเพ็ญปิ่นทอง อายุ 43 ปี หมู่ 1 ตำบลบ้านมุง ได้กู้ยืมเงินไป 40,000 บาท เพื่อเป็นทุนหมุนเวียน ในการลงทุนขายก๋วยเตี๋ยว และอาหารตามสั่ง รายได้ต่อวันประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาท ถ้าเป็นเทศกาลก็จะได้ประมาณ 10,000 บาทขึ้นไป 7. นางโสพล ลักขเมฆ อายุ 52 ปี บ้านผาลังหมี หมู่ 3 ตำบลไทรย้อย อาชีพหลักเป็นเกษตรกร ทำนา ทำสวน ได้กู้ยืมเงินไป 30,000 บาท เพื่อลงทุนทำสวน และทำเศรษฐกิจพอเพียง สมาคมฌาปนกิจกองทุนหมู่บ้าน อำเภอเนินมะปราง ได้ก่อตั้งขึ้นในปี 2554
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกา ยซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร อยู่อย่างพอเพียง ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ